หม้องนี้ก็เป็นหม้องเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วนะฮะ อ่า จัก จัก บ่มื้อวานก็มื้อนี้นี่ล่ะ อือ ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้นะครับ นกเป็ดน้ำเนาะนะครับ นกเป็ดน้ำกับอีกานะครับ อืม พากันมาจิกกินเม็ดข้าวนะฮะ หรืออาจจะเป็นตั๊กแตน เป็น เอ่อ แมงนะครับ เป้าหมายอาหารก็อาจสิแตกต่างกันไปนะฮะ นกเป็ดน้ำธรรมชาติครับ อืม ข้างทางรถไฟเนาะ อืม อยู่เมืองญี่ปุ่นนะครับ สัญลักษณ์ของความเป็นธรรมชาตินะฮะ ก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ อืม ถ้าเป็นบ้านเราก็ น่าสิถูกหางบ่วงไปแล้วก็บ่จักหั้นนี่ อืม เทิงหางบ่วงเทิงเอาปืนมายิงก็บ่จักบุนะครับ อืม อีกานะครับ หากิน ตั๊กแตนหากินแมงนะครับ อืม นกเป็ดน้ำเนาะนะครับ อืม หากินเม็ดข้าวเหี่ยนะครับ